ทำไมพื้นที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่า สุคิรินสุขคีรี ดินแดนแห่งความสุข สุคิรินเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ใต้สุดของจังหวัดนราธิวาส โดยมีผืนป่าขนาดใหญ่ที่สำคัญทางภาคใต้ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอ คือผืนป่าฮาลาบาลา ที่เป็นป่าดิบชื้นเขตร้อนแบบมาลายูที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย ผืนป่าฮาลาบาลา มีพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินชั้นแปรและหินอัคนี มีระดับความสูงที่แตกต่างกันตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล อีกทั้งยังมีปริมาณน้ำฝนและความชื้นสูงตลอดทั้งปี และด้วยพื้นที่ที่ครอบคลุมความสูงหลายระดับ ทำให้พื้นที่ป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นานาชนิด อีกทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดสายแร่ทองคำที่สำคัญ ด้วยความมหัศจรรย์และลงตัวของระบบนิเวศดังกล่าว ทั้งลักษณะภูมิประเทศ โครงสร้างทางธรณี โครงสร้างของลุ่มน้ำ โครงสร้างป่า และลักษณะภูมิอากาศ ทั้งปริมาณน้ำฝน อุณหภูมิ และความชื้น ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความพิเศษเฉพาะ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในสามป่าดิบชื้นเขตร้อนของโลก และได้รับการขนานนามว่าเป็นแอมะซอนแห่งอาเซียน จากความสมดุลและลงตัวดังกล่าว ผืนป่าฮาลาบาลาจึงเปรียบเสมือนแหล่งความมั่นคงทางอาหาร แหล่งอาชีพและรายได้ อย่างน้อยจาก หก แหล่งท่องเที่ยว และ หนึ่ง เทศกาลมหกรรม ที่มาจากความงดงาม มหัศจรรย์ และความพิเศษทางธรรมชาติ ซึ่งเสมือนเป็นธรรมชาติการุณที่คอยโอบอุ้มคนสุคิรินให้อยู่ดีมีสุข ซึ่งประกอบไปด้วย แหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่ง หยิบหมอกหยอกเมฆณภูเขาทอง แหล่งท่องเที่ยวที่สอง มหัศจรรย์แห่งนกเงือก บุรุษไปรษณีย์แห่งฮาลาบาลา แหล่งท่องเที่ยวที่สาม มหัศจรรย์ต้นกระพงยักษ์ รุกขมรดกของแผ่นดิน แหล่งท่องเที่ยวที่สี่ มหัศจรรย์เหมืองทองโตโมะ ขุมทองแห่งเพชรพระอุมา แหล่งท่องเที่ยวที่ห้า มหัศจรรย์ปลาพวงชมพู ราชาแห่งแม่น้ำสายบุรี และแหล่งท่องเที่ยวที่เจ็ด เทศกาลมหกรรม ภูเขาทอง ดินแดนสุดยอดราชาและราชินีผลไม้ นอกจากความมหัศจรรย์และความสมดุลลงตัวของระบบนิเวศผืนป่าฮาลาบาลา ที่ก่อให้เกิด หก แหล่งท่องเที่ยว และ หนึ่ง เทศกาลมหกรรม สุคิรินยังเป็นเบ้าหลอมทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ที่ก่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง ปัจจุบันได้เริ่มมีการดำเนินการจัดทำแผนยกระดับการท่องเที่ยวตำบลภูเขาทอง จากจุดเด่นจุดขายใหม่ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งในอนาคตอันใกล้จะเกิดรูปธรรมของการขับเคลื่อนแผนที่มาจากความร่วมมือแบบบูรณาการของหลายหน่วยงาน ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ที่จะร่วมกันพลิกโฉมหน้าใหม่ของการท่องเที่ยวอำเภอสุคิริน ที่ไม่ใช่เพียงแค่การเข้ามาเห็นด้วยตา สัมผัสด้วยกาย หรือผจญภัยด้วยกิจกรรมเท่านั้น แต่เป็นการเข้าไปสัมผัสคุณค่าและความพิเศษของแต่ละกิจกรรมการท่องเที่ยว ที่เป็นผลมาจากความมหัศจรรย์และความสมดุลลงตัวของระบบนิเวศผืนป่าฮาลาบาลา หนึ่งในสามป่าดิบชื้นเขตร้อนของโลก รวมถึงความเป็นเบ้าหลอมทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ผ่านการสัมผัสรับรู้ด้วยใจจากประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบใหม่ ที่ไม่เพียงจะนำพานักท่องเที่ยวให้เข้าไปซึมซับสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ แต่จะก่อให้เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจ และอุดมการณ์อันแรงกล้าที่จะอนุรักษ์หวงแหน ดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เป็นคุณค่าสำคัญที่ก่อให้เกิดความมหัศจรรย์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะสร้างจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวคุณภาพที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการลดมลภาวะและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อน และมุ่งสู่การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้กับคนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง